Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
Welcome ผู้ที่หลงเข้ามาและสวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่าน
SoloRank ฝ่านรก Commander EP สาม มาแล้วจ้า
ช่วงนี้เหมือนผมจะติดเวเลส roam นะไม่รู้เล่นไงเล่นแล้วมันเข้ามือ เล่นด้วยความรู้สึกว่ามันเล่นได้ นี่สกอร์สกอร์ไม่ได้ดี ถ้าดูสกอร์ดีๆรู้ว่าใช่แหละครับ ทีมแบก
เฮ้ย คนละแบก
เอามันก็พอได้อยู่นิดนึงหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ ไปกันเลยดีกว่า ผมมีความรู้สึกว่าเวเลส patch นี้มันเหมือนเข้ากับตัวผมไงรู้มันดู slow life เลย
I believe I can fly. I believe I can touch the
สวย สวยแน่ๆนายก็รีบสวยเกินนายยังไม่รู้เลยนะว่าเราจะเล่นยังไง ตอนแรกว่าจะไม่กะว่าจะเล่นเวเลส roam หรอก ไม่รู้อะไรโดนใจไปจับมาเล่นก็รู้สึกสนุกดีนะ แต่แรกๆมันจะ แต่ว่าพอมันมีของแต่งสักชิ้นสองชิ้นมันจะเริ่มยืนได้ ขึ้นมานิดนึง พอได้มั่วได้ fight อยู่ ช่วงนี้ก็เลยติดเวเลสหนักนิดนึง แต่จะสู้ fight โถมไม่ค่อยได้นะผมมีความรู้สึกว่าเวลาโดนโถมเยอะๆแล้วมัน ยืนไม่ไหวอะนี่ผมต้องพัฒนาการเล่นอีกเยอะเลย เออ ก็เห็นอยู่
มาแล้ว
<laughs> ด้วยความมึนของมวลมนุษย์ มีเจอใส่ speed สี่คูณร้อยไป เฮ้ย ระวัง ถอยถอยก่อนเพื่อน เออ มันมาแล้ว มันจะมาแล้ว รอเฉย เออ นั่นแน่ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แน่ ขอโทษนะเพื่อนๆ โอ้โห โถม
สวัสดีครับ
สรวย เสือพาย motherfucker อันไหน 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 เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะโจ โจ อ่ะโจ โจ อุ้ย ไม่ถึง เอา ใช่เราฝั่งนี้ โอ้ย กลับบ้าน เอา ว่าจะไม่ลานะ คิดว่าจะตาย ถอยไหมเพื่อน ถอยเถอะ ถอยเถอะ ฉันจะเป็นบอดี้การ์ดให้เธอเอง เวโอ ไป กลับไป แล้วฉันจะยืนกันสนุกให้ อันแน่ อันแน่ อันน่า อันน่า อันแน่ อันแน่ ไม่เป็นไร ฉันยอมเจ็บเอง ทางทางขวา ทางขวา ทางซ้าย ไอ้เหี้ยไม่โดน เอา เอาสวยใช่ไอ้เหี้ยงงยี่เหม็ง งงกันไป เล่นเองงงเอง เจอพลัง damage อันน้อยนิดไป ต้องแตกแล้วล่ะ สวย เอารอดเฉย เฮ้ย ถอยก่อนไวโอเพื่อน เพื่อนไวโอถอยก่อน โอ้พลังเจอโวเจ็ด เจ็ดสิบล้านโว นั่นแน่จะมาดักฉันใช่ไหมล่ะฉันรู้หรอกแต่ฉันไม่ไปหรอก มาไหม มาแน่ๆมาแน่ๆ ถอยถอยด้วยด่วน ถอยด้วยด่วนถอยด้วยด่วน อย่าไปยืนวับ อย่าไปยืนวับ อ้าวไม่กลับตายนั้น ทำไปเล่นไป
お前はもう死んでいる。
ยังอีก เออก็บอกอยู่ เออ เอาเอาเอา ไม่ เอาเธอใช้อันติไปแล้วนะ เธอจะวิ่งมั่วซั่วงั้นไม่ได้นะ ฉันบอกก็บอกเธอแล้วไง เอาแล้วทำไมโถมกันขนาดนั้น เฮ้ยร่างคนหนึ่งเพื่อน คนร่างคนหนึ่ง ไวโอไวโอกลาง ไวโอไอโองงกับชีวิตไอไวโอ ไวโอเพื่อนมึงจะทำอะไรสักอย่างมึงเห็นเพนไหม ดาร์กก็ได้เพื่อนมึงจะไปซุ่มในป่าทำไมเนี่ย ยังอีก ยังอีกอืมอืมอืม เฮ้ย
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ไอ้มึง
รู้สึกสับสนกับชีวิตเลยยังไงโอ้โถ ถอยดีกว่า character ไม่ใช่เหรอ แม่งสุ่มบอสเนี่ย สุ่มไหมเนี่ย เย้ยไม่ตาย นี่เอ้ย skill มาไม่ทันขอโทษขอโทษอย่างแรง เอา เอาเลยนะ สวยสวย เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษ สวย อ้าวไอ้เหี้ยจับก่อนเลย เอื้อไม่ไหวปะ โทษเพื่อน โทษอย่างแรง เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเกียร์คลิปช้าปะ ไปเอากูโดนละนั่นไง เอาสุดได้นะ มึงอย่าแหละโอ้ยโถมมาละ พุ่งอีกทีนี่ เฮ้ สวย เอา เราจบแล้วแหละ ตายเถอะมึงอะ ไอ้เหี้ย เอาเลยตัวเดียว โดนละ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เออสกิลรวนไปหมด เอามาจับเลยเพื่อน ถอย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 มันมามันมา วิ วิ อ้าวเหี้ย แย่ละ รอดอยู่ ไอ้เหี้ย ใบแม่งแรงจัดเลย อ้าว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เออ
Enemy
จะดีอยู่แล้ว แต่ละตัวเก็บทุกตัวอะไรมามั่วไฟ เละแน่ๆเปิดตาดูงั้นเปิดตาแต่ทรมานใจ
การกลับมาของข้า
เอาไหมล่ะ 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 เออ นิดเดียว เข้าหน่อย ขอโทษ โดนเฟิร์สอีกแก เดี๋ยวมาสายเงี้ยนี่วะ เอา กลับมาก่อน กลับมาคุยกันแป๊บนึง เออ เพิ่งเจอหน้ากันไม่ทักทายกันสักหน่อย
And I need you. And I miss you.
เอา เอา เอาเข้าไป เอา หืม ไม่ถึง นี่ตามไม่ทัน แค่เอื้อมมือเอง เอาทันเออ จับอีกอะ สวย ได้อยู่ได้อยู่ ดีดีดีถ้ามีเหยื่ออารมณ์เดี๋ยวฉันเองจะรับบทนี้เอง ดีน่าเล่นดีว่ะ ไม่ได้พูดได้เกิดมั้งเร็วมากก็สลิมเหมือนมันไม่เป็นนะ แต่ปลาหกโคตรแม่นเลยโล่เทาแค่ในน้ำนี่ว่ะ ขอโทษเพื่อน ดีวิ่งเพื่อนไปเลย เหี้ยจับปุ้ย สวย ต้องรอ ดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิพวกกูเยอะ มาที่ มาสิ เออ อ่ะ สวย สวยจัด พุ่งเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าโดนนะเอานะ เอา เอาได้เฉย
It's the motherfucking Eagle Double G.
อืม ตาม ตาม พี่ตามด้วย ติดผิดจะถูกว่ามันยืนอยู่ตรงนี้ นั่นนี่ โอเคแหละ กูตายมั้งเอากูตายซะเอาตายอุ้ยได้อยู่ได้อยู่
มีอีกไหมไอ้งามไส้
งง กดยิกเลยกด skill หนึ่งยิกเลยฮะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เอา ทำไมทำงั้นนะ
Surprise, motherfucker.
ไม่ได้ละทางนี้ ทางนี้ก็ต้อง หลอกล่อ มันเห็นแล้วเพื่อน สละชีพเพื่อชาติ อุ้ยนิดเดียวเอง
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เอา สวย สวย เฮ้ย ยังทำภารกิจไม่สำเร็จโดนจับแน่ เฮียเอ็กซ์คิวกลัวแล้ว สวยสวย สวยจบเลยเพื่อน มันต้องเป็นจังสั้น มันต้องเป็นจังสั้น มามาหาลำ มามามันอย่าไปโดนรอยเลี้ยวลำหมดตีแล้วกัน พันแลบหน้าใสนั่นไงให้ทานขาดคำโอ้โดนฝ่ามืออย่ามาโทษ โอ้ย โอ้ยวิ่งเอาป้อมเฉิดฉายไปหนึ่งที เออดาวบนนะ เอาเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์นี่มา มาได้ที่สองเฉย เล่นมั่วๆนะ
เจ้าคิดว่าข้าเป็น
มีน่าเล่นดีเฉย ป่ะ ตึงเปี้ยะ เกมไม่มีอะไรทำให้มันตึงเองเฉยๆ
Ay, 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 ay.